ด่วนผลิตภัณฑ์ฉีดหน้าเพื่อความงามตัวใหม่ เข้าในเมืองไทยอีกแล้ว อย่างที่บอกติดตามช่องนี้ไม่พลาดเทรนด์ความงามก่อนใครเสมอ ตัวใหม่ที่ว่านี้ก็คือตัว Radiesse Plus อ้าวสงสัยใช่ไหม Radiesse เข้ามาเมืองไทยก่อนแล้วนี่ ไม่ครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ชื่อว่า Radiesse Plus มาดูความแตกต่างกัน นี่ให้ดู อันนี้คือ Radiesse เก่า และอันนี้คือ Radiesse Plus กล่องนี้คือ Radiesse ปกติที่เข้ามาเมืองไทยก่อนหน้านี้ และนี่คือ Radiesse Plus ซึ่งกำลังจะเข้ามาเมืองไทย ต่างกันยังไงก็คือคำว่า plus คือมีการบวกยาชาเข้ามาด้วยนั่นเอง ถ้าเป็น Radiesse เดิมไม่มียาชา เวลาจะฉีดหน้าต้องผสมน้ำเกลือ และผสมยาชา แต่วัตถุประสงค์คือฉีดกระจายเพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างของคอลลาเจน แต่ Radiesse Plus วัตถุประสงค์ต่างกัน คือเอามาฉีดเลยไม่ต้องผสมน้ำเกลือ เพื่อสร้างกรอบหน้าให้คมชัดขึ้น อันนี้เป็นบริเวณหลักๆ ที่ฉีด Radiesse Plus เพื่อยกกระชับสร้างกรอบหน้า คนก็ถามว่าแล้วต่างยังไงกับการฉีดฟิลเลอร์ล่ะ อันนี้เป็นตารางเปรียบเทียบความแข็งของเนื้อเจลของฟิลเลอร์และ Radiesse จะเห็นว่าอันที่ สอง คือ Radiesse Plus จะเห็นว่ามีความแข็งกว่าฟิลเลอร์ชนิดอื่นๆ ในท้องตลาดปัจจุบัน ดังนั้นเวลาฉีดกรอบหน้าจะได้ความคมชัดที่มากกว่า และอยู่ได้ยาวนานประมาณปีครึ่ง ข้อดีบอกแล้วนะครับ จะได้ความคมชัดมากกว่าคนที่ต้องการคมความคมชัด ความกรอบหน้าชัดก็ Radiesse Plus แต่การฉีดต้องระมัดระวัง เพราะถ้าเกิดฉีดเป็นก้อนสลายไม่ได้ และถ้าเกิดฉีดเข้าเส้นเลือดก็สลายไม่ได้ ดังนั้นอยู่ที่ฝีมือแพทย์เป็นสำคัญ ฟังแล้วมีความเห็นยังไงกับ Radiesse Plus บ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกหน่อย แล้วฟังแล้วอยากจะฉีดไหมเอ่ย